ภาษาเขมรเนาะគេហៅថាកែបបนะสอกแสรยืงนะ แกบบอบนี่ค่ะใครสนใจก็ทักข้อความในแชทนะ หอมเครื่องแกง สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซบค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้เมนูแซ่บๆอีกเช่นเคยเนาะที่เหมยชอบเนาะเป็นน้ำพริกนะคะกับกบยัดไส้ภาษาเขมรเนาะគេហៅថាកែបបนะสอกแสรยืงนะ แกบบอบนี่ค่ะใครสนใจก็ทักข้อความในแชทนะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อกบนะคะข้างนอกก็คือตัวกบนะคะที่ลอกหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อกบสับละเอียดนะคะใส่กับเครื่องสมุนไพรแล้วก็ยัดเข้าไปในตัวกบค่ะพี่น้อง มีความหอมใส่พริกแกงนะคะใส่กะทิลงไปนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ร้อนๆเลย ใครที่ซื้อไปก็สามารถเวฟได้เลยนะคะอันนี้เหมยเวฟนะคะ หอมเครื่องแกง ใช้มือ แซ่บคูณสอง ใส่ไปกับข้าวสวยหอมมะลิเลยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ ไม่มีความคาวเนื้อกบนะคะ พริกแกงเยอะ แต่ว่าไม่ฉุนจนเกินไปค่ะพี่น้อง หอมตะไคร้ใบมะกรูด พริกแล้วก็เครื่องแกง กินได้ทุกวัน ไม่มีเบื่อค่ะพี่น้อง แซ่บแห้งจ้ะ นี่แหละ กับข้าวแซ่บๆมังคบจานจานยาสกแสรยืงเนาะ อาแกบบอบขึ้นชื่อนะคะของจังหวัดสุรินทร์เนาะ บางท่านฟังไม่ออก <laughs> พูดภาษาเขมร มีหน่อเรียงค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือแหละ จังกินข้าวแซ่บเนาะ ใส่ไปเลยค่ะกับน้ำพริก เบาะประเหาะนะภาษาเขมรเขาทำเบาะประเหาะ ก็คือน้ำพริกปลาร้า เปรอใดนะ ครั้งแรกนะคะ หน่อเรียง มีความมันๆหอมๆคล้ายๆสตอค่ะ แซ่บ มีเยอะทางภาคใต้ค่ะพี่น้อง เหมยก็เพิ่ง ซื้อมาลองกินนี่แหละ ทางแมคโครเนาะ เขาบอกว่าเม็ดมันจะแข็งๆนะคะจะต้องเอาเม็ดเนี่ยกระเทาะแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะทำการ แช่หรือเปล่าให้มันเป็นเหมือนถั่วงอกอ่ะพี่น้อง นี่ไงแล้วก็จะออกแบบนี้ มัน กินฉุนๆนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะ มันเหมือนกินสตอแหละ ก็อร่อย ข่าอ่อน ช่วงนี้ก็อาจจะหากินยากนิดนึงนะคะพี่น้อง ใครที่อยู่ทางไกลก็มีบริการส่งคือเก่า ดอกกระเจียวป่า ทำไมบางที่เรียกว่าดอกดิน หอม หอมสดชื่นค่ะพี่น้อง หอมเย็นๆค่ะ ปีกล้วย ต้ม น้ำพริก หนูละลายแบบว่ามีน้ำแบบเยอะกว่านิดนึงอะ แต่ แซ่บอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ล่าสุด ยึดช้อนกลางแล้ว หน่อเรียงเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองผัดน้ำมันหอยดูค่ะพี่น้อง เหมือนกินสตอ แต่ว่ากลิ่นจะอ่อนกว่า แซ่บค่ะพี่น้องตัวเดียวอิ่ม ลูกค้าที่ซื้อไปไม่มีผิดหวังครับพี่น้อง มีแต่ สั่งเพิ่ม ตรงนี้จะเป็นเนื้อกบเลย เมนูประจำบ้านเราเลยเนาะน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกของเหมยนะคะ เผ็ด แซ่บคัก6ตัวค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็อิ่ม <laughs> ซื้อไปไม่มีผิดหวังครับน้อง แต่ว่าบางคนก็ไม่กินกบเนาะ มีตรงนี้ให้แทะด้วย ส่วนของกระดูกน่ะ แซ่บ หมดครับพี่น้อง เอา อีกตัว ใส่ทะลักเลยค่ะ แน่นๆเลยเนาะ หอมเครื่องแกงแห้ง ต้องไปแถมข้าวแล้วแหละพี่น้อง เก็บไว้กินได้นานค่ะ สี่ตัว เหลือให้เพื่อนชิม ไปแถมข้าวกันด้วยค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆกับเพื่อนต่ออ่ะ ยึดช้อน คำสุดท้าย ข้าวหมดค่ะ ต้องไปแถมข้าวแล้วแหละพี่น้อง อยู่อีกห้องหนึ่งเนาะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยด้วยนะคะ เมนูบ้านๆค่ะวันนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็อุดหนุนเหมยได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็กินเพื่อให้รู้รสชาติเนาะ เป็นอาหารพื้นถิ่นอาหารขึ้นชื่อเลยค่ะ ของจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดอยากลองก็ทักแชทมาด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ